สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วัดป่าเลไลนะคะ หลังวัดป่าเลไลนะคะ จะมีตลาดนัดต้นไม้นะคะ วันนี้เรามาก่อนกำหนดเนาะตลาดที่นี่นะคะ เปิดบ่ายโมงนะคะ จนถึง2 ทุ่มนะคะ ท่านไหนจะมาก็มาได้ หรือจะแวะไหว้พระที่วัดป่าเลไลก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีตลาดต้นไม้ วันนี้พรรณภาขาเลาะนะคะ เรามาก่อนเวลาค่ะ ก็เลยต้องมานั่งรอพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้นะคะ แต่ก็จะมีเป็นบางร้านที่เขาตั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่สุพรรณนะคะ จะมีไม้อะไรสวยๆนะคะ ให้รับชมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มีฮกหลงค่ะ ก็นางไหมกระถางเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ปล่อย1,200เท่านั้นแหละตอนเนี้ย
1,200โอ้โห ราคาแบบว่า
ไม่แพง
ราคาไม่แพงไปต่อได้นะคะ
ใช่ใช่
1,200ตอนนี้ แล้วก็จะมีขุนศรีโคชคง กระถางนี้เท่าไหร่คะขุนศรีโคชคง
อันนี้ก็1,200
1,200 บาทเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็จะมีไม้อย่างอื่น อันนี้เป็นอะไรคะ ถ้าอย่างเงี้ย
อันนี้
เขาเรียก
เสน่ห์จันนาคอันนี้เสน่ห์จันดำ
เสน่ห์ จันนาคนี่เสน่ห์จันดำ
ครับผม
มีหลายตัวเหมือนกัน แล้วก็จะมี ขุน ไกรทองประเสริฐกระถางนี้นะคะ 1,500 บาท
ครับ
น่าซื้อมากเลย
ครับ
มี4ใบ5ใบ แล้วก็กัดสีแล้วด้วยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
กุมประกันครับ
กุมภกัน
ครับนี่ต้นใหญ่อยู่นี่
ลูกกุมภกันกระถางเล็กๆอย่างนี้
ครับ
เท่าไหร่แล้วคะ
ขาย 800
ราคาอยู่ที่800นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ ลูกขุนไกรใช่ไหมคะ
ครับผมลูกขุนไกร
ลูกขุนไกรราคาอยู่ที่ 1,200 บาท
1,200 บาท
ไซส์ baby นะคะ
เบบี1,200
เดี๋ยวจะให้ชมแม่เขา ขุนไกรนะคะ เดี๋ยวให้ชมอันนี้ต้นแม่ นะคะ ขุนไกร เป็นกุมภกัน
ครับ
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
จอมทัพครับ
จอมทัพกระถางนี้เท่าไหร่คะ
2,000 พอครับ
2,000 โอ้ ราคาน่ารักค่ะ
ครับเป็นไม้สวยแล้วนะ
ไม้สวยค่ะ
ไม้สวย
แล้วก็จะมีปีกกินนารีนี้นะคะ
อันนี้นาคเหรอครับ
ครับผม
นาคเท่าไหร่ครับเนี่ย
มารเข้าเฝ้ากระถางนี้ 1,550 บาทนะคะ แล้วก็จะมี
สามารถ ลดจากป้ายได้อีก
อะไรอะโคชคงใช่ไหมคะ
ครับใช่
2,500 จะบอกว่าที่นี่กวนอิมนะคะ ราคาถูกมาก กระถางใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นฟอร์มกอแล้วนะคะเนี่ย ราคาอยู่ที่ 450 บาทนะคะ ฟอร์มกอแล้วนะคะนี่
เอาเงินหมื่นเหมือนเดิม
แล้วก็จะมีกุมภกันนะคะ ฟอร์มกอเหมือนกัน4ใบ กระถางนี้อยู่เท่าไหร่คะ
กระถางนี้อยู่2,800ครับ
2,800มีหูหรือยังอ๋อ
มีแล้วครับ
มีหูใต้ใบแล้วนะคะ
ใช่ มีหู
แล้วก็จะมีนิลเสน
มี ใช่ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ชมเนาะ คือเป็นไม้ที่หายากนะคะ ตอนนี้ 1ใบอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งใบนี้มีหัวแล้วนะครับก็จะขายอยู่ที่ประมาณ2-3,000
3,000 บาท
ใช่ ราคาก็จะลดลงได้ถ้าเกิดมาถึงแล้วก็ต่อรองกันถูกใจก็
3,000 เนี่ยก็คือ 3,000 แต่มี1หลอดนะคะ
ใช่
เนี่ยคือ1หลอด 1ใบกับ1หลอดก็เหมือน2ใบแหละเนาะ 3,000 แล้วก็จะ
แต่ confirm นะมีหัวหมด
มีหัวหมด พ่อค้าบอกมีหัวหมด แล้วกระถางนั้นล่ะคะ
กระถางนั้น3,500ครับจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
3,500 ใหญ่กว่า แต่ยังไม่มีหลอดนะ
ใช่ครับกำลังแล้ว
กำลัง อ๋อ กำลังมีหลอดค่ะ แล้วก็จะมีฟอร์มแม่นะคะ
ก็มาได้
ต้นนี้ 10,000 บาทฟอร์มแม่นะคะ
ก็เนี่ยตั้งอยู่
ให้ชมความสวยเขานะคะ 10,000 บาท นิลเสนนะคะ เป็นไม้ที่หายาก
เดี๋ยว ดูแล้ว
โชว์หน่อยค่ะ โชว์
ใส่
สวย โอเค ใบสวยมาก ราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาท พิกัดอยู่ที่สุพรรณเลย
ครับ
ตลาดนัด
ใช่
หลังวัดป่าเลไลค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นหงสุวรรณ
หงสุวรรณกระถางเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
กระถางอย่างนี้หรอครับมันจะมีหลายราคาครับมีตั้งแต่750
ค่ะ 750 อุ้ย
ก็จะเป็นใหญ่แล้วก็850ครับ
อ๋อ 850
อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อ
เป็นไม้แยกหน่อนะคะ
ใช่ มาจากกอแม่
อันนี้แม่เขา
ใช่
แม่เขาสวยนะคะนี่จะให้ดูนี่แม่
ครับ กัดสีสวย
โอ้กัดสีสวย แม่เขาสวย
เราไม่ได้เลี้ยงแบบอบนะครับธรรมชาติเลย
คือเป็นไม้โบราณ คนที่ซื้อไปก็คือว่าเขาอะ
ใช่ เพราะ ก็เอาไปดูแลได้ใช่ยังไงก็รอด
ไปรอ ดแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยสวย แล้วต้นแม่อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
นี่ละเส ต้นแม่กระถางนี้ขายอยู่ที่3,500ครับ
3,500
3,500
ราคา
3,500เป็นฟอร์มกอนะครับ ใช่
3,500 มีหลอดอีกด้วย
ใช่
เหมือนมี2ต้นเลยเนาะ
ครับใช่กำลังมันเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดเอาไปต่อยอดหรือว่าจะเลี้ยงไว้ดูเป็นฟอร์มกอก็คุ้ม ครับ
เดี๋ยวมาชมไซส์
ในราคา
baby กันนะคะนี่ไซส์
ได้
baby ที่นี่ก็มีด้วย อันนี้เป็นอะไรคะ baby
ใช่ครับ อันนี้เป็น มหาเทพครับนี่
มหาเทพ
ใช่ตอนนี้เหลือ2ต้นแล้วเมื่อกี้ลูกค้ามาเอาไปแล้ว อันนี้
มหาเทพกระถางเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้อยู่ที่350ครับ
350
อันนี้เบบีเปาวุ้นจิ้นครับ
เป่าบุญจิ้นเท่าไหร่คะเป่าบุญจิ้น
ใช่ เปาวุ้นจิ้น300ครับ แต่อันนี้คือพอจากเคี้ยวนะ
300
เนี่ย
อืมค่ะ
คือกลมๆเนี้ยก็คือเราจะแยกเขี้ยวกับผ่าหัวเพราะว่าถ้าเกิดผ่าหัวมันจะต้นเล็กดูแลยาก
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่แต่ถ้าเขี้ยวเนี่ยเอามาไข่อย่างเงี้ยยังไงลูกค้าเอาไปก็รอดครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของเขี้ยวเนี่ยดีกว่าผ่า
ก็อาจ อื ม
เพราะว่าเขาแทงเขี้ยวขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ เนี่ยจะเป็นเขี้ยวหมดเลยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม เคี่ยวหมดเลย
ใช่มันก็จะแตกหลอดไวอะไรไวครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงแบบอบนะครับอบตอนเพาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เอามาพักฟื้นได้2-3 อาทิตย์แล้ว
อืม ก็คือถ้าส่งไปก็คือรอด
ก็จะ ใช่ครับแน่นอน 100%
แน่นอนอันที่นี่มีส่งออนไลน์ด้วย
ได้ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้กุ้งผักกันครับ
กุมภกัน
ต้นแม่เขาจะอยู่นี่
กุมภกันกระถางเท่าไหร่คะไซส์อย่างเงี้ย
กุ้งผักกัน350ครับ
350 บาท แล้วก็จะมี อันนี้เป็น
อันนี้คือเบบีนิลเสนหมดเลย
นิลเสนนะคะ
ใช่
กระถางนี้
กระถางนี้อยู่ที่นี่1,500ครับใช่
1,500 บาท
เพราะว่าใหญ่ใหญ่มากแล้วใช่
ใหญ่
จะ1,500จะมีอยู่2กระถาง
ก็
นอกนั้นก็จะเป็น
นี่
1,350
อันนี้พัน
อันนี้ใหญ่เพราะว่าเป็นไม้ มีหน่อมานิดนึงครับใช่
อ๋อก็กัดสีแล้วด้วยนะ
ใช่
กัดสีแล้ว แล้วก็จะมีไซส์
ไซส์1,300ครับ
1,300 ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็นเขี้ยวทั้งหมด ใช่
ไม่ได้ผ่าหัวนะคะ เป็นเขี้ยวค่ะ
ใช่อันเนี้ยผ่า
แล้วก็อย่างนี้ละคะ อันนี้อุ้ยเยอะเลยนะ นิลเสนน่ะเยอะเลย
อันนี้ใช่ อันนี้750ครับถ้าสั่งออนไลน์
750 บาท
ก็ค่าส่ง50 บาทก็จะเป็น 800 ครับใช่
ก็เป็น 800 บาทใช่ไหมคะโอ้
ใช่ อันนี้
อันนี้คือ 800 บาท
ใช่ถ้าสั่งออนไลน์นะครับ
น้องเขามีเฟซนะคะ เดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจ เดี๋ยวทักเฟซเข้ามาได้นะคะ
ใช่
อยู่ที่สุพรรณ น้องเขาขายออนไลน์อยู่แล้วนะคะ
อันนี้20 บาทไว้แบ่งกันเล่นเลย
อ๋อ
เป็นใช
ราคา โอ้โห
่
น่ารักมาก แบ่งปันจริงๆน้องเขาบอกขาย
ใช่แบ่งปัน สำหรับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้นกกระทาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่เนาะ
ราคา 20 บาทนะคะ เนี่ย
น่ารัก
น่ารัก น่ารักไม่ต้องเพาะแล้ว
เอาไว้ดูแลกันใช่
คนเพาะไม่ต้องผ่าเลยนะ 20 บาทเนี่ย
คุ้ม
ค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะเข้าร้านนี้กันร้านต้นไม้สุพรรณนะคะ ก็มีบอนหลายตัวเหมือนกันมีฮกหลงเป็นฟอร์มกอนะคะช้างเผือกใบบัวนะคะมีหลายตัวเหมือนกันแล้วเราเจอนะคะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะกระถางนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะถ้าท่านไหนสนใจก็ทักเฟซน้องเข้ามาได้เลยนะคะ มีอยู่3ใบนะคะแล้วก็มีใบที่4กำลังจะคลี่นะคะก็ ราคาอยู่ที่ 5,500 นะคะ อันนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ มี 3 ใบฟอร์มกอนะคะ แล้วก็จะมีสีปาดนะคะ อันนี้ 4 ใบนะคะ กัดเรียบร้อยแล้วสวยงามเหมือนกันเป็นฟอร์มกอ ส่วนราคาทักไปถามน้องได้เลยนะคะ พอดีไมค์ดับไปนะคะ แล้วก็จะมีหงสุวรรณนะคะ กระถางนี้นะคะ 4,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็มีจอมทัพค่ะ ฟอร์มกอใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ส่วนราคานี้เดี๋ยวลองทักไปถามน้องดูนะคะ พอดีว่า ไมค์ดับนิดหน่อยนะคะ ก็เลย เสียงขาดหายไปเป็นช่วงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เพราะว่ามาไกลเราจะให้ดูตัวเทพๆ อันนี้เป็น
เป็นมงกุฎเพชรครับ
มงกุฎเพชรเหรอคะเนี่ย
ครับผมอันไหนครับ
นี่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 
เอาต้นนี้ท้าพี่รันสูตรเหมือนกันครับแยกหน่อแยกมาจากต้นนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ แยกมาจากต้นนั้น
ไม้แยกหน่อ
แล้วราคาเท่าไหร่ครับ ไซส์ baby
1,500ครับ
1,500
ถูกมาก ครับตอนนี้ปลูกตอนนี้แพงแล้ว
ก็ไซส์แม่เขา ครับ
ต้นแม่นี่แรงครับ
ต้นแม่ ราคาอยู่ 5,000 ก็จะมีไม้อย่างอื่นสวยๆเหมือนกันนะคะ มีตัวนั้นโชว์เลยใช่ไหมคะ
ผมได้ ใช่ราคาด้วยครับ
โอ้ไก่ชนใหญ่เลย
เท่าไหร่คะตัวนี้
ต้นนั้นกระดาษด่างต้นนั้นตั้ง15,000ครับ
15,000 บาท
ลายเทพเลย
ก็ถ้าสมมติว่า เขาอยากได้ไม้สวยๆ ไซส์ baby อย่างเงี้ย อันนี้คือมีส่งออนไลน์ถูกไหมคะ
มีครับ มีส่งครับมีส่งออนไลน์
ต้น500เหรอคะ
500ครับแต่ยังไม่เต็มผมก็เลยขายถูก
ยังไม่กัด500นะคะ
แม่มันสวยไหม
เพราะว่าก็แดงครับแดงเหมือนพวกเวลาผ่าเนี่ยมันจะมีทั้งแดงทั้งเขียวครับปนกันไป
แดง
เรื่องปกติ
ของไทย 100%
ใช่ครับผม
ไทย 100%
เพราะว่าถ้าเป็นของจีนก้านจะมันไม่ใช่แบบนี้แน่นอนครับ
อ๋อค่ะ
ไม่เหมือนครับจีน
ไซส์แม่ราคาอยู่ที่10,000ราคา10,000นี้ไม่แรงนะ
หมื่นเดียว
อันนี้อะไรครับ
เนี่ยโอ้
ไม่แรงครับผม ไทยดี
ตัวนี้อะไรครับ
เนี่ย
พิงสแปร์ครับ
อ๋อสแควร์
เงินไหลด่างชมพู
ราคา10,000อันนี้เขามีหัวใช่ไหมหรือว่าเป็นไม้จองมีเนาะ
โอ้ต้องมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผม มีแน่นอน
โอ้ราคา 10,000
เพราะพวกนี้มันถ้าไม่มีหัวนี่ไม้มันจะเฉาหมดครับ
อันนั้นเป็นอันนี้เป็นทั
เป็นพวกทับทิมเม็ดเล็กทับทิมเม็ดเล็กแล้วก็พวกเงาะ
บทิม อ๋อทับทิม
แล้วก็ กวนอิม
กวนอิมเป็นไซส์เล็กๆลงมา
พวกนี้เป็นตระกูลไก่หมดเลย
อันนี้เป็นตระกูลไก่นะคะ
ครับผมไก่
ไก่ตัวงาม
ตัวงามไก่ราชา
400 บาทแล้วก็มีไก่ราชา ราคาเท่าไหร่ราชา
ราชานี่อยู่500ครับ500
ประมาณ500 นะคะ
อันนี้สุดสงวน
สุดสงวนก็มี อ๋อ
ขาต่อรองได้หมดครับ
ขออนุญาตเข้าร้านนี้นะคะจะพามาชมไม้ราคาหลักสิบนะคะบอกเลยว่ามีจริงราคาหลักสิบจะเป็นบัวแดงอันนี้ที่ร้านนี้ขายต้นละ50บาทนะคะกระถางละ50บาท ถ้ากระถางเดียวนะคะ60บาท ก็จะมีรวมเนาะก็จะเป็นนกกระทาวัวแดงนะคะ แล้วก็ ช้าง
ช้างเผือกใบบัว
เผือกใบบัวนะคะ
ทับทิมสยาม
มีทับทิมสยามด้วยนะคะ ราคา
ข้างบนดีกว่า
ต้นละ60 บาท แต่ถ้า2ต้นก็คือ100 บาทนะคะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ อย่างนี้มีเยอะเหมือนกัน คือพ่อค้ายังตั้งร้านไม่เสร็จนะ <laughs> แต่ว่ามาขอชมก่อนเลย เดี๋ยวเราพาแวะนะคะ ไม้สวยๆคือ อันนี้นอกประเด็นนิดนึง ก็คือจะเป็นกุหลาบนะคะ
ถ้ายังใหญ่ล่ะ
กุหลาบสวยๆ ให้ชมกุหลาบเนาะสวยมาก
ใช่แล้ว อันนี้1,500ค่ะ
อันนี้ก็นอกประเด็นนะคะแต่ว่าความชอบส่วนตัวคือเขาสวยจริงๆเลย
อันนี้ไก่ โบราณอันนี้200
มีสีชมพู เนี่ยสวย
แล้วลูกมันไม่มีให้ใส่
มีชายชน ชายชนกระถางนี้เท่าไหร่เหรอคะ
5,500ค่ะ
5,500 โอ้โหราคาแบบ
หลอด
ราคาไม่แรงนะคะ 5,500
เล็กๆข้างในก็แดงค่ะ
อุ้ย 5,500 นี่มีอ๋อ2 4 5 6 6 ใบ
ไม้ของเรา
6 ใบแล้วก็มีหลอดด้วยนะคะ เริ่มแตกหลอดใหม่แล้วนะ
ไป ทุกนั้นเลย
แล้วก็ป้ายทุกใบนะคะ อันนี้ของแท้ 100% นะคะ 5,500 บาทนะ โอ้ ราคาน่ารัก อันนี้เป็นเงินไหลมา
ค่ะ
ค่ะ กระถางละเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
อันนี้ 600 บาทค่ะ
600 บาท อ๋อ ตอนนี้600นี่ มี 2 ใบ
3 ใบ
3 ใบแล้วเนาะ
หลอดใหม่ก็มีค่ะ
นี่ชื่ออะไรคะอย่างเงี้ย
เป็นลูกไม้ค่ะ
เป็นลูกไม้ใช่ไหม มันดูเหมือน
เป็นเหมือน หลวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าแต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นลูกเป็นหลาน
เนี่ย 5,500 ค่ะ <laughs> สวยค่ะ
ไม่แพงนะคะ
แล้วก็จะมีนางไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
กระถางเท่าไหร่คะ
นางไหม2,200มีหัวค่ะ
2,200 บาท โอ้โห
มีหัวค่ะหัวทุกต้นเลย
ที่นี่ราคานางไหมนะคะ ที่ถามมา 2-3 ล้านแล้ว คือราคาดีมากเลยนะคะ ราคาถูกมาก 2,200
ดูก่อนนะคะ
แล้วจะมีปีกกินนารีใช่ไหมคะเนี่ย มีปีกกินนารีนะคะ
กุหลาบอันนี้ต้นละ100ค่ะอันนี้150เป็นกุหลาบพวง
แม่ค้าติดลูกค้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรา ชมไม้สวยๆไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นไม้จอมราคา 2,500 นะคะ แล้วอย่างปีกกินนารีอย่างนี้ เท่าไหร่คะปีกกินนี่
อันนี้ 1,000ค่ะ
1,000 บาท 1,000 บาท โอ้ ก็คือเขามีหลายใบแล้วนะคะ 1,000 บาทเนี่ย มี5ใบกับอีก1หลอดนะคะ ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ยอดมงกุฎเนาะหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ค่ะเป็นลูกหลานเราค่ะ
ก็เป็น
รุ่นลูกรุ่นหลานเรา
อ๋อค่ะอันนี้
รอลุ้น
เป็นลูกไม้ที่แบบกระถางเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ก็1,500ค่ะ
1,500 บาทนะคะ
ลุ้นได้
ลุ้น แล้วอันนี้ล่ะคะอย่างนี้
อันนี้ประมาณ1,000ค่ะ เป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้เหมือนกันเนาะ 1,000 บาท แล้วก็จะมีเนี่ย อะไรนะเนี่ยตัวนี้ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ที่อันนี้
มีฮกหลงกระถางละ100เหรอคะ อุ้ย
ต้นเล็กๆ100ครับ
ราคา100 บาทนะคะ ก็คือกัดสีแล้ว แล้วก็จะมีต้นละ200นี่คือกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยราคาน่ารักมาก 250ค่ะ
น่ารักไหม น่ารัก
น่ารัก <laughs> แล้วก็กระถางใหญ่เท่าไหร่คะ
ไอ้ต้นไหนทางใหญ่แล้วเหรอ
ค่ะ
700ครับ
700 บาท โอ้โห ฟอร์มกอนะคะ เนี่ย700
ครับ
700 บาท 700 บาท
กินรี
แล้วก็จะมีปีกกินนารีสวยๆค่ะ
ต้นใหญ่นั้นพันเท่าไหร่อ่ะ1,300ครับ
ต้นใหญ่ 1,200 หรือเปล่าคะ
1,200
1,200 บาทนะคะ ปีกกินนารี
แล้วก็มีมักกะวานนู่น
ก็มีนางไหม 1,400
มัคควานต้นใหญ่300 บาทครับมัคควาน
300 บาทครับมักกะวาน
มัคควานนะครับ 300
เอฟเลย
300 300
300
<laughs> ไหนคะ ขอชมหน่อยได้ไหม
ยืนทำแบบนาง
เท่าไหร่ราคา
ค่ะ
แบบหน่อย
เท่าไหร่ไม่รู้
ราคาเท่าไหร่คะ
ก็คง
ขอชมใบสวยๆฝั่งนู้นได้ไหมคะนี่ใบสวยนี่ค่ะ
เอาใบสวยๆใบใหม่ๆเนี่ย
สวยจริง
ต้องบ่าย
กำลังจะฮาร์ป
ดูหนุมานไหมดูหนุมานไหม
ใบเบลเลอร์
นางไหมนะคะ กระถางนี้ 1,300 บาท
ครับ
แล้วก็มีหนุมานจองถนนนะคะ
ชายชน
1,800 บาท แล้วก็มี นางไหม 1,800 นะคะ ชายชนกระถางนี้เท่าไหร่คะคุณลุง
3,500
3,500 โอ้โหอันนี้ฟอร์มสวยมากเลย
นะต้นนี้ถึงจะสวย
อันนี้เป็นอะไรคะ
หนุมานเข้าเฝ้าฮะ
เข้าเฝ้าฟอร์มสวยมากเลยอะเท่าไหร่คะ
สองต้น อันนี้กระถางนี้สองต้น5,500
5,500 โอ้สวยมหาราชานะคะ 1,300 บาท
ครับ ครับ
โอ้
หายไปเลยสวัสดีผู้ใหญ่สวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วก็ม
บอกเจ๊เข้าไปเท่าไหร่300แล้วที่เนี้ย
ี กระถางนี้ 500นะคะ
ไอ้น้องมันคุ้มมาโชว์
ลูกไม้เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้คนกำลังเริ่มมาแล้วนะคะ ทยอยเดินนะคะ ที่สุพรรณเนาะ บรรยากาศแบบนี้เลย เจอม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวฟอร์มกอใหญ่เลย ม้าเฉียว เท่าไหร่คะม้าเฉียวเนี่ย800 890 โอ้ น่าซื้อมากเลย ราคาน่ารักมากเลยค่ะ 890 แล้วก็จะมีไซส์ baby นะคะ เยอะแยะไปหมดเลย ราคาหลักร้อย ราคา ขุนศรีวิชัย มีลักกี้นะคะ ลักกี้ ที่สุพรรณนะคะ พิกัดอยู่ที่ วัดป่าเลไลนะคะ หลังวัดป่าเลไลนะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ จนถึง2 ทุ่มนะคะ มีไม้สวยๆเยอะแยะเลย นะคะ อาจจะบอกราคาไม่หมดเนาะวันนี้คนก็เริ่มมากันแล้ว ร้านนี้ก็สวยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
YouTube ค่ะ ไม้สวยๆ นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเป็น 2 EP นะคะ เพราะว่าตลาดที่สุพรรณบุรีนี้ใหญ่มากนะคะ ดูนะคะด้านหลังนะคะก็คือจะเป็น 2 ฝั่งทางอย่างนี้เลยนะคะ ต้นไม้จะขายเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็น EP 1 EP 2 ให้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะคะสำหรับซอยนี้เนาะ